เฮ้ยทำไมต้องมาซื้อของอย่างนี้ด้วยเนี่ยฉันจะไม่ทนอีกต่อไป เจ้านายฉันจะลาออก ขอให้รู้ก่อนเถอะว่าจะลาออกอะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง chin studio อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพับถุงมือฉลามตัวใหม่เพราะตัวเมื่อกี้มันดื้อมากๆเลยใช่ไหมครับ โอ้ผมลืมบอกไปมันมีแล้วมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับ ชื่อแก๊กแก๊ก นี่นะครับ เราจะมาพับถุงมือฉลามเล่นกับนกกันนะครับ โอ้ยแก๊กแก๊กแก๊กโอ้ย อ่ะเล่นกับถุงมือฉลามไปก่อนอ่ะ ไม่สนเลยครับ อ่ะนี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป มาเกาะไอ้นี้ก็ก่อนก็ได้ โอเคเราไปดูวิธีพับกันเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปพับเราต้องใช้อะไรก่อนนะครับ ก็ที่เห็นก็จะเป็นกระดาษนะครับ เนี่ยครับ กระดาษอะไรก็ได้ กระดาษสีอะไรก็ได้นะครับ โอเค อันต่อไปก็เป็นสี เปลี่ยนแล้วทิ้งไปก่อน นี่ครับก็จะเป็นสีผมใช้สีนี้เพราะมันเข้มดีนะครับ โอเคครับ เราไปดูวิธีการพับเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ พับครึ่ง อย่างนี้ครับ รีดเป็นมุมเลยนะครับ จัดมุม แล้วทีนี้เราก็ต้องพับครึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ย นี่มันจะเป็นรอยนะครับ ตรงนี้ครับมันจะเป็นรอยมีไว้ทำอะไร เพื่อที่จะให้เราเอา แก้หายไปละ ช่างมันเถอะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามุมเนี่ยครับ ไป ไว้ตรงนี้นะครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ ไว้ไปตรงนี้ตรงจุดกึ่งกลาง ชึบ แล้วก็ตามด้วยอีกข้างหนึ่งเลยครับ ให้เอาปลายตรงนี้มาชนมัน ชึบ แล้วก็พับเหมือนเรือนะครับ นั่นก็คือการพับตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้มันจะอ้า ผมลืมบอกไปตรงนี้ถ้ามันอ้าไม่ได้แสดงว่าถูกแล้วครับ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นที่อย่างนี้ครับนะครับ เปิดอ้าได้ โอเค เราไปทำกันต่อเลย ชึบ เอากระดาษออกมา แล้วก็พับ อีกด้านหนึ่ง ก็พับไปเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็ขี้มันออกมาเลยนะครับ แล้วจับมุมตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ก็พับตรงมุมนี้ ขึ้นไป ก็ รีดเลยนะครับเหมือนกับพับเรือ แต่ว่ามันจะใช่เรือไหมเนาะ ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะวันนี้เราจะมาพับถุงมือกันมันไม่ใช่เรือนะครับ พับอย่างนี้แล้วก็กางออกเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับถ้าเรากางออกมันจะเป็นเรือใช่ไหมครับแต่เราจะไม่ใช้วิธีนั้น มันก็จะมีเส้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราพับครึ่งมาอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นได้เป็นสามเหลี่ยมอีกรอบนึง ทีนี้ให้เราเอานิ้วเข้าไปใส่ครับอย่างเงี้ย ทีนี้เราจะเป็นถุงมือเหมือนปากเป็ดอะครับให้ใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ ต่อไปเราจะต้องไปตกแต่งเพื่อความสวยงามกันนะครับเพราะเหตุนี้ผมถึงได้ใช้ สีเมจิก เราไปเริ่มวิธีเขียนกันครับเขียนตามทุกคนชอบนะครับอยากจะเขียนเป็นรูปอะไรก็ เขียนได้หมดนะครับไม่ต้องตามผมก็ได้ ผมจะลองเอาเป็นรูปเจี๊ยบดูนะครับ นี่นะครับป๊อกป๊อก
Wow.
ป๊อกป๊อก ก็เอาไปเล่นได้ เลยนะครับไม่ว่าจะแสดงเป็นละคร เอาไว้เล่นคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมด
โอเคนะครับ แล้วก็จะมาลองเล่นกับแก๊กแก๊กดูเลยนะครับ ว่าแก๊กแก๊กมันจะชอบไหมเอาผิดทาง แก๊กแก๊ก ดูนี่นี่คือถุงมือฉลามคนที่เป็นเพื่อนใหม่แก๊กแก๊กอีกอะ แก๊กแก๊กมาเล่นด้วยกันดิ เอาไปอะ ไม่สนครับ โอ้ยแก๊กแก๊กนี่คือถุงมือป้องกันแก๊กแก๊กกัดครับ รับ damage ได้ด้วย ดูนี่สิครับมันกัดกับถุงมือฉลามผมใหญ่เลย ตอนนี้แก๊กแก๊กตีกับถุงมือฉลามแล้วนะครับ เฮ้ย จะพุ่งไปไหนจะไปไหน หลุดกล้องไปเลยครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับมันน่าจะโมโหมากกว่า แจ็ค งั้นสวัสดี ไม่สนอีกอะดูเหมือนว่าภารกิจวันนี้เราไม่น่าจะสำเร็จนะครับ โอ้ได้สักแก๊กแก๊ก โอ้ยโอ้ยกัดอันนี้แทนนะ อะไรของมันนะครับ โอเคครับ ผมว่าแก๊กแก๊กอาจจะไม่ชอบนะครับสิ่งเนี้ย ดูแทะใหญ่เลย แล้วก็ไม่สนใจในสิ่งที่ผมทำให้มัน ผมว่าอาจจะปิดคลิปแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับเพราะแก๊กแก๊กมันไม่มาเล่นกับผมเลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย